เวลา 17:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชปีการศึกษา 2564 ณ ห้องประชุมใหญ่อาคารนวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิตโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีอาทิคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุวิทยาลัยพัฒนามหานครสาขาวิชาการพัฒนาและการจัดการเมืองคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลวิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมืองหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตกลุ่มวิชาเอกซ่อมบำรุงระบบรางเป็นต้นรวมทั้งสิ้น 422 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานและการประพฤติตนดังนี้ ประเทศชาติจะรุ่งเรืองได้ต้องอาศัยผู้รอบรู้ในสรรพวิทยาการต่างๆเป็นกำลังสำคัญดังเช่นผู้สำเร็จการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยซึ่งถือว่าเป็นผู้มีความรู้สูงตามธรรมดาผู้มีความรู้นั้นจะไปประกอบอาชีพกิจการใดก็คงทำได้โดยอาศัยความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา แต่การจะทำสิ่งใดโดยใช้ความรู้เพียงอย่างเดียวอาจจะไม่สำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพราบรื่นเสมอไปนักจำเป็นที่แต่ละคนจะต้องนำคุณสมบัติอื่นๆในตัวมาใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยเป็นต้นว่าความละเอียดรอบคอบความรู้กาลเทศะและคุณธรรมความสุจริตอันจะเป็นเครื่องกำกับประคับประคองให้ประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ถูกต้องสมควร หากบุคคลใดมีความรู้สูงแต่ขาดคุณสมบัติอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งขาดคุณธรรมบุคคลนั้นก็อาจนำความรู้ไปใช้ในทางที่เป็นโทษทุจริตสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้แก่ตนเองและสังคมได้อย่างมากจึงขอให้บัณฑิตทุกคนตั้งใจพยายามปลูกฝังสร้างเสริมคุณธรรมความสุจริตและสร้างสมอบรมคุณสมบัติต่างๆให้เจริญงอกงามขึ้นในตน แต่ละคนจะได้สามารถเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชาติบ้านเมืองได้สมกับที่มีความรู้สูง